สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คของ Error Code ของ Air Daikin นะครับผมเจ้าตัว Daikin ตัวนี้ครับผม หน้าตารีโมทจะประมาณนี้นะครับ Daikin ตัวนี้จะเป็นรีโมท standard นะครับผม แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ วิธีการตรวจเช็คของ Error Code มันจะไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีตรวจเช็ค ของรีโมทตัวนี้นะครับผม เรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ถ้ารีโมทอยู่ในสถานะ ปิดนะครับผมให้ทำการเปิดก่อนนะครับผมโดยการกดปุ่มคูครับผม จากนั้นก็เป็นการกดปุ่ม temp ครับผมขึ้นลงพร้อมกับ on off กดค้างไว้นะครับผมจนกว่าหน้าจอจะเปลี่ยนเป็น SC แบบนี้ครับผมต่อไปก็กดปุ่ม pan ครับหนึ่งครั้ง รหัสตัวแรกครับผมจะกระพริบครับต่อไปก็กดปุ่ม temp ครับ ขึ้นลงเพื่อหา Error Code ตัวแรกนะครับผม สัญญาณตัวแรกจะมีเสียงดัง2ครั้งนะครับ เมื่อเราได้รหัส Error Code ตัวแรกครับผมต่อไปก็กดปุ่ม pan อีกหนึ่งครั้งครับ สังเกตที่หน้าจอครับผม รหัสตัวที่2จะกระพริบครับผม ก็กดปุ่ม temp อีกหนึ่งครั้งครับขึ้นลง กดไปเรื่อยครับผม รหัส Error Code ตัวแรกจะสัญญาณเสียงดังยาวๆนะครับ จับสัญญาณกัน ประมาณ 2-3 นาทีนะครับผมตัวหน้าจอรีโมทจะกลับมาใช้งานได้ปกติครับผม แค่นี้ครับผมวิธีการตรวจเช็คของ Error Code Daikin ง่ายๆครับผม คุณก็ทำได้ขอบคุณครับ